หลอนสตอรี่ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่มีวันลืม ในช่วงนั้น ผมต้องไปทำธุระที่ภาคเหนือ โดยที่มีความเร่งด่วน และในการเดินทาง เราอาจจะดูเหงา อาจจะดูเคว้งคว้าง ผมก็เลยตั้งใจที่จะชวนนายกิจไปด้วย อย่างน้อยมันก็ขับรถได้ และเป็นเพื่อนคุย ในการเดินทางนี้
ไอ้กิจ คืนนี้มึงว่างเปล่าวะ กูจะให้มึงไปเป็นเพื่อนกูหน่อย
คืนนี้กูไม่ได้ไปไหน มึงมีอะไรวะ
พอดีกูจะขึ้นเหนือ กูจะได้มีเพื่อนคุยด้วย มึงก็ขับรถเป็น มึงจะได้สลับกับกูด้วย
ขึ้นเหนือเหรอ เฮ้ย กูก็อยากไปพอดี แต่มึงต้องเลี้ยงกูด้วยนะเว้ย
เออ กูก็เลี้ยงมึงอยู่แล้ว
และในคืนเดินทาง พวกเราก็เดินทางกันไปสองคน ในยามค่ำคืน ทางขึ้นเหนือเส้นนี้ มันจะมีแต่ป่า มีแต่ภูเขา รถที่สัญจรก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อย เพื่อนที่นั่งข้างๆ ทำให้บรรยากาศในการเดินทาง มันไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ถนนเส้นนี้ ผมเคยเดินทางประมาณ สามสี่ ครั้ง แต่ครั้งนี้ ถนนดันชำรุด เพราะมีการก่อสร้าง เลยทำให้ผมครุ่นคิด ที่จะวนกลับไป หรือจะใช้ทางเบี่ยง ที่ผมไม่คุ้นกับเส้นทางเส้นนี้เลย
อยู่ดีๆ ทางเส้นนี้ก็ชำรุดเฉยเลย เอาไงดีวะ
เส้นนี้ กูก็ไม่เคยมาซะด้วยสิ
ป้ายมันให้เลี้ยวซ้าย แต่กูไม่เคยไปเลยเส้นนี้ หรือว่าเราจะวนเส้นที่เราผ่านมาดีวะ
แต่ถ้ามึงวน มันไกลเลยนะเว้ย ไปทางซ้ายนี่แหละ ไม่ต้องกลัวหลงหรอก
และผมก็ตัดสินใจ ที่จะใช้ทางเบี่ยง ที่ผมไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้เลย และผมก็เดินทางกันต่อ โดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไร พวกเราก็ขับรถกันต่อ โดยใช้เวลาก็นานพอสมควรกับถนนเส้นนี้ พอพวกผมขับมาสักพักหนึ่ง เส้นทางเส้นนี้ ไม่มีแม้กระทั่งรถ ไม่มีบ้านพักอาศัยของคนเลย แต่กลับรถไปทางเดิม ก็คงไม่น่าจะทัน เพราะน้ำมันนี่เหลือ มันอาจจะไม่พอ
นี่เราก็เข้ามาไกลมากเลย
เออใช่ดิ และน้ำมันก็จะหมดอีก และไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่า ถ้ากลับไป น้ำมันคงหมดพอดี
และพวกผมก็ได้ตัดสินใจอีกรอบ ในการใช้ถนนเส้นนี้ โดยที่ไม่รู้ ว่าข้างหน้าจะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่า หรือจะมีบ้านคนหรือเปล่า และใช้เวลานานเท่าไหร่ ที่จะไปเจอกับถนนเส้นหลัก เพราะถนนเส้นนี้ ผมค้นหาใน จี พี เอส กลับไม่เจอถนนเส้นนี้เลย แต่ในที่สุด เราสองคน ก็ได้เจอปั๊มน้ำมัน แบบไม่คาดคิด
โอ้โห ถนนเส้นนี้ มันยังมีปั๊มน้ำมันอยู่อีกเหรอ
มันก็ต้องลองเข้าไปดู เก่าขนาดไหน เราก็ต้องเติม เพราะรถมันไม่มีน้ำมันแล้ว
โห ปั๊มน่ากลัวยี่ๆ
แต่ผมก็ไม่มีทางเลือกเพราะไม่รู้ว่า ข้างหน้ามันจะมีปั๊มน้ำมันหรือเปล่า ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าปั๊มนี้ แต่ปั๊มนี้ มันค่อนข้างที่จะเก่า เงียบ และก็ดูวังเวงผิดปกติ แต่พวกเราก็ไม่มีทางเลือก ไม่อย่างนั้น เราก็ไม่สามารถที่จะเดินทางได้ต่อ
ทีแรกกูมองข้างนอกว่าปั๊มนี้มันเก่า แต่พอเข้ามาข้างใน เก่าเก่า
แล้วนี่พนักงานไปไหนวะ นี่ลูกค้ามา ยังไม่มาดูเลย
มึงลองไปดูข้างในสิ
อะอะไรนะ ทำไมต้องเป็นกูวะ
มึงก็แค่เดินไปตรงนู้น ไม่มีอะไรหรอก
มีใครอยู่ไหมครับ พอดีผมจะเติมน้ำมัน ไม่เห็นมีใครอยู่เลยวะ แล้วคนเติมน้ำมันไปไหนกันหมด เฮ้ย หมาแบบนี้ก็ตกใจหมดสิ
พี่มีอะไรเหรอ
เปล่า พอดีพอดีพี่เติมน้ำมัน
พอดีหัวจ่ายมันมีปัญหา พี่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
เออ เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพี่ไปรอที่รถนะ
ไอ้กิจ เป็นไงมั่งวะ มึงเจอใครหรือเปล่า
เจอ มีพี่เด็กปั๊มอยู่คนนึง แต่เขาบอกว่า หัวจ่ายมันมีปัญหา ต้องรอแป๊บหนึ่ง แต่กูว่าที่นี่มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ทั้งปั๊ม มีพี่เขาอยู่คนเดียว แถมยังทำตัวแปลกๆ หน้าตาของแก มีแต่รอยแผลเป็นเต็มไปหมดเลยว่ะ
จริงเหรอ กูว่าแค่ที่ปั๊มก็น่ากลัวพอแล้ว
กูว่าน่าจะอีกพักนึงแหละ ตอนนี้มึงเปิดเพลงได้ไหม มึงยิ่งเงียบ บรรยากาศมันยิ่งน่ากลัวว่ะ เออ พอยังชั่ว อีก ทำไมเพลงมันแทรกอย่างนี้วะ มึง มึงปิดเพลงสิ
กู กูปิดไม่ได้ว่ะ
ชีเชี่ยเอ้ย กูว่าแล้วมันแปลกๆ ปั๊มปั๊มนี้ก็ต้องมีอะไรแน่เลยวะ
มีอะไรหรือเปล่าพี่
ไม่ไม่มีอะไรหรอกพี่พี่ไม่เติมแล้วน้ำมันอะ
กู กูว่าเรารีบไปเถอะ กูอยากออกจากที่นี่แล้ว
พี่สองคนจะรีบไปไหน ไม่เติมน้ำมันแล้วเหรอ <laughs>
เฮ้ยมันวิ่งตามเรามาแล้ว
พี่ชาย จะรีบไปไหน
มึงมึงรีบขับเร็วๆเลย
เฮ้ยให้รถ
หลังจากที่ผม ประสบอุบัติเหตุ ไอ้กิจ ก็ได้เสียชีวิตลง เพราะเหตุการณ์ในคืนนั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ผมแวะไปปั๊มนั้น ผมก็ได้สอบถามชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณนั้น ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปั๊มนี้ ที่ทำให้ธุรกิจของปั๊มได้ปิดตัวลง มีพนักงานเด็กปั๊มคนหนึ่ง ได้ถูกไฟคลอกตาย ในบริเวณปั๊ม และมีใครอีกหลายๆคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ จนเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน เจ้าของปั๊มนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้เพราะพนักงานที่เสียชีวิตได้มาหลอกหลอนพนักงานคนอื่น จนหลายๆคน อยู่ไม่ได้ และขอลาออก จนมาเป็นปั๊มร้าง อย่างที่เห็น